ผมขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับผมแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนะครับเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านอยู่กับผมคนเดิมสุดหล่อพ่อไม่รวยแถมชอบตั้งกลวยจราจร พ่อกูไม่ใช่ตำรวจครับน้องพูดเล่นก็ห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับประมาณครึ่งเดือนเพราะว่าบ้านผมเนี่ยโดนน้ำท่วมนะครับผมก็คือท่วมชนิดที่แบบว่าแทบจะขึ้นมาบนบ้านผมเลยนะครับคือชั้นล่างผมเนี่ยท่วมไปหมดแล้วนะครับแล้วอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเข้าห้องผมนะฮะซึ่งก็ต้องย้ายของย้ายคอมย้ายนู่นย้ายนี่นะครับเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะฮะท่วมชนิดที่แบบว่าอัปรีมากนะครับครึ่งเดือนเลยอ่ะโคตรเซ็งแต่วันนี้ผมก็กลับมาแล้วฉลองการกลับมาด้วยการกดไลค์ subscribe คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยวันนี้นะครับที่เราจะมาเล่นกันนะครับผมก็จะเป็นสิ่งที่มันมีมานานแล้วล่ะในเกม Minecraft ตั้งแต่เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเอ็ด แต่ผมเนี่ยไม่เคยเล่นเลยแต่วันนี้ผมไปเจอคลิปเก่าๆของคนอื่นมาผมก็เลยจะมาลองเล่นพร้อมคุณผู้ชมเลยมันมีชื่อว่าห้าภัยพิบัติสุดโหดในเกม Minecraft นะครับวิธีจะใช้ขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้องทับ give เหมือนเดิมแท็บชื่อเรานะฮะแล้วก็พิมพ์คำว่า com กดแท็บนะครับผมกดไปอีกนะ command block นี่ครับเราจะได้ command block มานะครับวาง command block ไปวางปุ่มไปคัดลอกลิงก์ command ที่ผมทิ้งไว้ทางใต้ล่างคลิปเนี่ยกดคัดลอกมานะครับแล้วก็กดเข้าไปที่ command อย่างนี้กดปุ่ม control กับตัว V พร้อมกันชวบแล้วกดไปนะครับแล้วก็กดปุ่มเลยนี่ครับผมก็จะได้เจ้านี่มานะครับผมกดไปตรงนี้ครับผมนี่เราจะได้อุปกรณ์มาทั้งหมดห้าชิ้นนะครับมาดูภัยพิบัติแรกกันเลยอะไรเนี่ย Meteorite โอ้โหชื่อมึงก็อ่านยากเกินเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามันคืออะไรวางเลยละกันปั๊บโอ้โอ้ โอ้อุกกาบาตโอ้เสียงโคตรดังโอ้โหโอ้คุณผู้ชมคุณผู้ชมหูฟังผมจะแตกโอ้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห what the fucking man อุกกาบาตนะครับอันนี้มันคือภัยพิบัติอุกกาบาตนะครับขอวางทั้งสองอันโอ้ พระเจ้าโอ้ โบโอ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ลีแคบโหดมากนะครับโอ้โหอุกกาบาตโอ้ อุกกาบาตมาพร้อมกับแร่ต่างดาวด้วยนะครับนั่นก็คือ diamond นั่นเองนะฮะล่วงมาพร้อมกับเพชรนะฮะถ้ามึงแถมนาฬิกาเบนเทนมานี่จะเป็นอะไรที่แบบโคตรเท่นะครับเก้าเม็ดนะครับผมอ่าสิบแปดนะครับผมสิบแปดเม็ดนะฮะมันไม่ใช่แค่นั้นนะดิครับมันหลายที่มากนะฮะโอ้โหคือบอกเลยภัยพิบัติอันนี้ถ้ามึงหลบได้ก็โหดมากนะครับเรามาดู hailstorm กันเลยนะน่าจะเป็นพายุนะผมขอวางตรงนี้เลยละกันอะไรวะเนี่ยอ๋อลูกเห็บลูกเห็บเหรอลูกเห็บนะครับโอ้แล้วโดนไอ้พวกนี้ไม่ตายด้วยลูกเห็บมึงน่าจะล่วงโดนหัวแล้วก็ตายดิเออไม่ตายเออดีดีแม่งไม่โคตรไม่สมจริงเลยไอ้กากเลยเราจะได้มาเป็น บล็อกอะไรแล้วมันเก็บไม่ได้ด้วยเหรอเออเก็บไม่ได้ด้วยอะครับว่าเอ้ยตายตายว่ะตายว่ะโอ้ยตายเพิ่งมาตายเนาะตกตั้งนานมึงเพิ่งมาตายโอ้จะตกนานมากนะครับโอ้ตกนานเลยลูกเห็บอย่าบอกนะว่ามันจะตกไปเรื่อยๆเลยอะมึงก็โหดเกินเพื่อนใครอยากสัมผัสความเจ็บปวดรวดร้าวก็ลองไปเอาหัวโขกดูละกันต่อไปนะครับผม sinkhole นะฮะคือภัยพิบัติอะไรบ่อเดี๋ยวลองวางไปนะครับผมอะไรครับเนี่ยโอ้ my god แผ่นดินไหวเหรอแผ่นดินแยกนะฮะโอ้โอ้โอ้ว้าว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 โอ้แผ่นดินแยกนะครับผมเฮ้ยโอ้โหอันนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับผมก็อยู่ที่ว่าแบบว่ามันจะเกิดขึ้นตรงไหนแต่ถ้ามันเกิดขึ้นในทะเลทรายนี่มันจะดูน่ากลัวมากเลยนะครับไอ้แผ่นดินไหวนะเดี๋ยวผมขอลองวางตรงพวกนี้ซิปั๊บดูดิว่ามันจะตกไปหรือเปล่าโอ้เอาแล้ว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 อารมณ์มันคล้ายๆแบบว่าไอ้พวกทำบาปหนามานะครับธรณีสูบนะฮะเออทำบาปเยอะจัดนะครับโดนธรณีสูบตกลงไปตายซะไอ้พวกนรกต่อไป thunder นะครับผมหรือก็คือฟ้าผ่านั่นเองถ้าใครไม่เคยเห็นฟ้าผ่าก็ไปถือสายทองแดงนะฮะเอามาพันหัวมึงไว้แล้ววันไหนที่ฝนตกก็ไปยืนตากฝนนะครับพร้อมกับเอามือชูขึ้นฟ้าแล้วก็เรียกคอนโยเนียมานะครับมึงจะได้รู้ว่าฟ้าผ่ามันเป็นยังไง ไป ป้ามเขาให้โอ้โอ้อันนี้ก็คือมันเป็นภัยพิบัติฟ้าผ่าแต่ว่ามันก็ดูแบบโอ้ยเชี่ยมันทำให้ฝนตกด้วยดูแบบไม่โหดมากเพราะฟ้าผ่าเราก็เห็นกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับมันไม่ปกติหรอกแต่ถ้าเราแบบไอ enchant อะไรอะที่มันใส่ตีศูนย์แล้วปาไปมันก็จะเป็นฟ้าผ่านะครับหรือว่า mod บาง mod เนี่ยมันก็เรียกสายฟ้าได้อยู่แล้วนะครับซึ่งก็เห็นบ่อยเกินโอเคผมสั่งให้ฝนหยุดตกนะครับผมไม่หยุดด้วยเฮ้ย กูใช้เอฟเฟกต์คำสั่งเคลียร์ไปแล้วฝนไม่หยุดด้วยคุณผู้ชมโอ้มึงก็บ้าเกินเพื่อนอะไรวะเนี่ยโอ้ไม่หยุดด้วยโอ้โอ้โอ้โห เอาฟ้าผ่าออกยังไงวะเนี่ยโหรำคาญจัดเลยครับคุณผู้ชมทนไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชมคือเสียงมันดังมากนะครับแต่ขอหยุดก่อนอ๋อหยุดไหมเนี่ย หยุดไหมเนี่ยโอ้โหหยุดว่ะแม่งน่ารำคาญจัดนะครับโอ้โหฟ้าผ่านี่คือกูไม่เล่นมึงซ้ำแน่นอนนะฮะแม่งโคตรน่ารำคาญนะครับโอเค get item แล้วก็โอเค โอ้ยพอเปิดแล้วฟ้ากลับมาผ่าอีกผมว่าผมต้องเปลี่ยนโลกแล้วยังไม่ได้รีวิวอันสุดท้ายเลยครับคุณผู้ชม
A few moments later.
เดี๋ยวเรามาลองรีวิวอันสุดท้ายดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะทุลักทุเลมากเลยกับไอ้สายฟ้านะครับอันสุดท้ายมีชื่อว่า Volcanic Eruption นะฮะ Eruption นะครับผมมันคืออะไรวะเนี่ยไปเลยละกะอะ อะไรอะครับภัยพิบัติอะไรอะลาวา ฮะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อภัยพิบัติอะไรวะเนี่ยมีลาวาผุดขึ้นมานะครับผมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรครับอ๋อถ้าเราไปใช้ตรงภูเขานี่มันจะกลายเป็นภูเขาไฟใช่ไหมไหนไหนขอดูซิปึ๊บ อ้าวนี่ครับผมภูเขาไฟแบบย่อมเยาแล้วมันลึกลงไปด้วยนะฮะอ๋อ มันจะกลายเป็นภูเขาไฟแบบย่อมเยาวแล้วไฟก็จะเกิดมาอะไรวะนี่ไงนะภัยพิบัติกระหลัวมากอ๋อแล้วมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมันจะไม่หยุดไม่หย่อนอย่างนี้นะฮะใช่ปะมันจะไม่หยุดไม่หย่อนมันจะเออแบบเหมือนเกิดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมอ๋อภัยพิบัตินี่ไงล่ะครับอ๋อมันเอาน้ำโผล่มาด้วยโหโอ้ โอ้มันขึ้นมาอย่างนี้แล้วโอ้ อ๋อมันจะกลายเป็นภูเขาไฟนะครับก่อตัวจนกลายเป็นภูเขาไฟนะดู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 ครับดูครับดูครับดูครับคุณผู้ชมแล้วคอมผมโคตรแหลกนะครับผมไม่ใช่แบบว่าคอมกากนะคืออันนี้มันทำให้คอมแหลกนะครับอ๋อมันจะก่อตัวขึ้นไปเรื่อยๆจนกลายเป็นภูเขาไฟนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผู้ชมคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าถ้าเราวางไอ้ทุกอันนี้พร้อมกันนะครับผมมันจะเกิดจังไดนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับวางทุกอันไปเลยปึ๊บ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 นะครับผมปึ๊บ โอ้ my god ตูมตูมโอ้ โอ้ยหูก็จะแตกโอ้ยหูผมจะแตกครับผมคุณผู้ชมโอ้โหโอ้อุกกาบาตอุกกาบาตลูกเห็บแผ่นดินไหวโอ้โหโอ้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  โอ้ โอ้พระเจ้าโอ้แต่เมื่อกี้มันยังวางไม่ครบสูตรว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเมื่อกี้มันยังวางไม่ครบสูตรนะครับผมแล้วก็ป๊าบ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 อ่ะวางครบสูตรเลยเอ้าไปดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงครับผมนี่ก็คือห้าภัยพิบัติสุดโหดในเกม Minecraft นะครับผม เอ่ออุกกาบาตกูยังไม่มาเลยเอ้ามาดิมาแล้วครับผมโอ้โห โอ้โห เป็นอะไรที่แบบโคตรสารเลวและยำชั่วช้าต่ำซามสะทุนมากนะครับผมโอ้โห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  โอ้โห โอ้ โอ้เละมากครับผมโอ้ พังโลกนี้พังแล้วเอาละครับผมก็กลับมาแค่ให้หายคิดถึงนะครับผมเพราะผมคิดถึงทุกคนมากเลยนะครับผมเพราะว่าน้ำมันท่วมนะครับผมก็อ้าผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับผมวันนี้เริ่มเก็บของลงแล้วเดี๋ยวขอเก็บของอะไรให้แบบครบเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาทำคลิปกันจริงๆจังๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับผม